โอ้ยลายเติบอยู่แต่ละเทออกเนาะเพิ่นน่ะ มันเดือสีหลัง สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเช้าวันที่สิบเอ็ดจ้ะพี่น้อง กรกฎาคมหกแปดเนาะจ้ะ วันนี้ยายกรก็ขึ้นมาซ่อมมังเฮ็ดคือเก่าจ้ะ โอ้โหว่าสิมีเฮ็ดหยังแหน่เนาะพ่อยายคอน
แม่น
ยายกรก็บ่ได้ไปทางไกลจ้ะ แต่หาอยู่ไกลๆแถววัดผู้พระลานสูงแหละพี่น้อง คนหน้าสวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะสิโชคสิมานก็จะมาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้องสิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะ
ไป แม่นลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆ
สิเฮ็ดหยังแหน่มากินแลง
หาไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง แล้วแต่สิโศกสิมาน
เพิ่งน้ำอ้อยจ้ะ มีดอกหนึ่งจ้ะ มีเพิ่งเลือดจ้ะ กำลังดอกงามๆเลย เพิ่งเลือดจ้ะ อุ้ย ขาหมดใหญ่เลย ดอกหนึ่งจ้ะ อู้ดอกนี่ นี่ทำผ่านจ้ะ อ่อนเลย เห็ดหนานหวานจ้ะ เครื่องน้ำอ้อยจ้ะ อู้สองดอกคนเดียว ดอกแข็งดีจ้ะ เห็ดต้มน้ำฝนจ้ะ อู้ มา พอแล้วดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเลือดจ้ะ ดอกงามๆดอกสวยๆเลยจ้ะพี่น้อง เป็นดำดอกก็แม่งกินจ้ะ โอ้ได้แต่ดอกจ้ะพี่น้อง แม่งกิน เลือดจ้ะ ดอกนึงจ้ะผึ้งเลือด ได้ใช้ตรง
พูด ไปเบิ่งเฮ็ดตรงน้ำพล
เห็ดอืดแห้งเนาะ หางเหงาแห้ง
ปีนี้ มันบ่แดดฝนตกดูหลาย เลยออกบ่ดีเลย
พอกระไดจุ่มๆกันในเห็ดตรงฝน
บ่
อืมกำลังจุ่มๆกันนี่
นี่แล้วหมกพอดีหมกเลย
อืม ข้างเขาทองเหลืองจ้ะ เห็ดอีหยังนี่ เห็ดถ่านบ่ ไม่ได้ถ่านอยู่บ่ ถ้าถ้าถ้าถ่านหน่อย
เจ้าเลย
ถ้าไม่ได้ถ่านหน่อยแล้วนี่ โอ้เก็บเห็ดดอกงามเลย
เฮ้ยขาคือคักแต่
โอ้บ่แม่นดอกนี่บ่กล้าเอาดอก
บ่
เป็นเป็นสารเบื่อ อุ้ย เห็ดดอกนี่งามคักเนาะ พุ่นน่ะ
ขาเห็ดอุปุ
ผึ่งแดงขาลายบาน สามสี่ดอกเนาะ
แม่นว่ากำลังงามๆนี่เนาะ ยังไม่ว่ามันออก
ตัวเนาะหาเบิ่งบ่ออกบ่มี แถวนี้มันนอนมาจากแล้วมันออก
โอ้ยมุลินมุลิน
นี่บ่อยจ้ะ
มันยังจูมอยู่เลยเนาะ
อืม โอ้ยเฮ็ดอิหยังจ้ะพี่น้อง คือดอกใหญ่ เฮ็ดโคอ่าวที่นี่ ไข่อีหยังพี่น้อง กำลังแตกขึ้นก็มีอุ้ยไข่เหลืองหงบ่นี่ ปาดมันก่อน อุ้ย ไข่หลักหาก หลักหากเด้อนี่พี่น้องนี่ มันมีหลักหกหลักหาก เฮ็ดนาแดงจ้ะ
นี่แน่พี่น้อง น้ำน้ำห้วยน้ำห้องก็ รวงหมดเลยครับ นี่ ได้ตอนสิเก็บเห็ด ได้ฟังห่วยไปเลย นะยังมาออกกูนี่เห็ดกอ
แต่ก็ดอกหนึงเนาะ
ไปถึงไม่หันละ
เฮ็ดนาแดงจ้ะ แดงนะ จะลองพอให้ละโงกจ้ะพี่น้องเอ้ย โงกเหลือง เดี๋ยวพี่น้องใคร ใส่ที่ละหูอิหยัง
แดงเหลือง
อืองวกสีส้ม เอาดอกหน่อยเขาปลูกไว้เนาะพี่คน อู้ไข่ใหญ่เลย
พูดสองไข่ พูด เอาอีกบ่
ปลูกไว้เนาะ
อืม
พอได้เก็บมาอื่น เดี๋ยวเห็นเดินแบบอยู่ข้างหลัง นี่มาปลูกอีก โอ้ยผมไปบนข้างเทิงเลยโทษ
พูด เขียวผมนะครับมีหลายดอก อุ้ยสองดอกเลย อ่ะนี่เหรอ น่ะ เอาอยู่ตัวนี้
โอ้
เอาขานเนาะ มันสิไปหามึงเถอะ
โอ้ ของที่ตลกเนาะ
เนี่ยมาเก็บเห็ดตะโลวัน ธรรมดา ฝนตกเนี่ยเล็งๆเนี่ยนี่ถือว่าเห็ดตะโลมันออก
สามดอก
ออกอะไรมึง ผุนเมื่อนเธอได้ผลนี่เนาะ
อืม
อีกบ่มีอีกบ่ หาบ่ ก็ว่า เพิ่นออกลายอยู่ในแถวนี้ อ่ะโอ้ยดอกนี่
ดอกใหญ่ค่ะ
ดอกใหญ่สินะแม่
คุณ
นี่ดอกนี้คือเอา
ที่บ้านตัวนี้
เขาหวานเป็นขานอย่างแส
บ่ได้
บ่ได้
เด้ สี่ดอกนี่ อืม
เห็นบ่
นี่นะ
แต่ว่ายุ่งคักอยู่ดอก มาดอกนี้ก็ใหญ่อยู่ มีอีกบ่ ทางพี่ หามาเบิ่ง
เดี๋ยวต้องบอก
ใส่
นี่
ใส่ โอ้นั่นโอ้ยคนเราบ่เห็น เดี๋ยวว่าเด้อ หายากคือกันได้เฮ็ดอันนี้ก็ได้ หาอีกหาอีก ออกไปจังได มันปลาหกหกนี่กัน ดอกใหญ่ๆสิ
เด้
ตัวนี้เอาบ่นี่
นี่ขึ้นมาได้เหมือนเลยเนาะ โดนเติมเลยได้นี่ มันเล็กแล้วบ่
บัว ได้อยู่ดอก นั่นดิดอกหนึ่งข้างๆกัน น่ะ ได้บ่ อุ้ย
ไหน
ใบตองปกหน่อยๆก็บ่เห็นได้ผล
ดอกใหญ่แฮะ เอาเรื่อยๆจ้ะ มันเฮ็ดตะโลนะนี่พี่น้อง เฮ็ดละโงกก็บ่เห็น เห็นสองคำไข่ เฮ็ดตะโลนี่ละไปสัว สามดอกนั่น มันเปื่อย เฮ็ดชนิดนี้มันสิออก ออกจืดๆนะพี่น้อง ฝนตกซุ่มๆนี่ออกดี มันมาความซุ่มเฮ็ดอันนี้เฮ็ดตะโล จืดๆเนี่ย ดอกใหญ่เลยพี่น้องคุณน่ะ คุณ ดอกใหญ่แฮง
อือบาน มาพอหมูเฮ็ดตาโลแล้วโอ้ยดอกใหญ่ครับบาน เอาล่ะ
โอ้
อืม
ไปสัวแซ่บๆจ้ะ บางฐานว่าเอาไปเฮ็ดของหวานกันเลยเด้อพี่น้อง เอาไปลวกเฮ็ดมา
เคอะออกเนี่ยนะเออ
ใส่น้ำกะทิว่าซั่น ไอ้ก่อนบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
นี่ นู่นก็หลายเลยพี่น้องหนานี่เนาะ อือ เป็นงามๆ
นี่ตัวดอกใหญ่ๆ ข้างในก่อนก็ได้อันนี้ก็อันนี้ก็ได้ค่ะ
น้ำไว้ไว้ไว้ นั่นน่ะ น้ำไว้หางหนูก็โอ้ยคักขนาด
ได้ก่อนเก็บไปแล้วหลายดอกเลย
นี่แหละบ่
ที่ที่ดอกน้อยมันก็น่าเกิด
ไอ้ดอกซอยมันหลายอยู่ นี่บ่ทาง สิมานเฮ็ดตาโลแล้วมื้อนี้
สิเฮ็ดดอกงอกพอดอกบ่เนาะมื้อนี้เนาะ แต่ว่าก็ได้ยังบ่หลายดอก
เฮ็ดตาโลก็เอา
เอาเบิดละดอกน้อยๆ ดอกบ่ใหญ่บ่ทัน มันสิใหญ่ไปอีกอยู่เดะนี่
ใหญ่แล้วเนาะ ดอกนี้ไข่อยู่เนาะ อืม เก็บเห็ดตาโลเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ดอกนี้
อืม ดูดิ
เกี่ยวอยู่ในใบตอง
อยู่ในใบตองบ่เห็นแล้ว
นี่ดอกนึง
คือว่าอย่าเก็บยากเด้อ หาเบิ่ง เห็นว่าสิก็หายากอยู่เด้เพิ่นอยู่ใต้ใบตองหน่อยๆก็บ่เห็น หาไปเรื่อยเห็นไปเรื่อย
ดอกน้อยมันแบบเก็บยาก ตัวนี้ดอกแบบใหญ่เลย
อุ้ยตรงนี้ นี่ ดอกนึง
ข้างในเพิ่นสิคล้ายๆเห็ดเพาะเด้อพี่น้อง เป็นยาเย็นเด้อนี่ เห็ดตาโหลเป็นยาเย็น
เคลียร์บ่แล้ว สวยเฮ็ดตะโลแล้วกินบัน
อุ้ยดอกใหญ่แฮะ
เต็มปากเลย
ดอกออก
กำลังเป็นกระอูเนาะ
แม่น อ่าดูเอาออกซะตรงเถา
โอ้โหมูใหญ่เนี่ยบ่ มันเอาไปกินแล้วเครื่องนึง
ขันอยู่เนาะ
นั่น สร้างเฮ็ดถึงขานุ่งๆออกบาด
เห็ดผู้อีตันจ้ะ มันจุ่มๆอยู่ นี่ดอกเดียว ดอกนึงจ้ะ เหลืองเหลืองจ้ะ
เหลืองๆสม
อุ้ยตาโลดอกหนึ่ง
ๆคักเนาะ
ใหญ่คัก นะ
กินว่าสิบดอกนี่อิ่มเลยนะ คู่แฝดคน ตาโล่
เดี๋ยว
จำมันตัดขวานให้เรียบร้อย ตัดตีนให้เรียบร้อยก่อน
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยว ไม่ฟ้องที่ยังเห็นอยู่เห็น
นี่ อืม
เฮ็ดตะโลนี่ค่ะพี่น้องเอ้ย สองกัน
สอง
อันนี้เฮ็ดอีหยัง โอ้เฮ็ดอันนี้ เป็นทาง เดี๋ยว
<laughs> เก็บอย่างเด้อพี่น้องเอ้ยมันมึน ลุยหน้าลุยหลัง โอ้ยดอกเลย
ไปกินมันออกได้หลายเลย
โอ้ยเนาะ
กายนี่ พี่นี่เฮ็ดนั่นก็ ออกลายตึงหมดแหละ
นี่ เอ๊ะ โอ้ย เฮ็ดเหรอ เออเออเฮ็ดอีหยัง
เพิ่งเตะตัวนี้
เฮ็ดเตะตัวนี้
มันถอกมันอะไรนะ จ้ะ
โอ้ยได้หลายเติบไปเด้อ อืม สามดอกเนาะ นี่
มันกัดขาไปผมมันจะง่าย
เก็บอยู่ ข้างๆกันเคลียร์ไปตองหมดเห็นอีกบ้าน
อยู่ในใบตอง
เคลียร์อีกเพิ่ง
ดีก็นั่งแบบนี้หน่อย
อืมดอก
เอาเลย
เออเอาเลยท่าน ดอกน้อยๆมันหลายโพดดอกน้อยๆมัน ออกมาหอดสิตัว หาหมอ อืม คู่แฝดเลย ถ้าพ่อมองละสองนะ ละสามสี่สิบได้หลายไว้อยู่
หลอกกันได้
เออ โอ้ย เคลียร์บ่ ให้เก็บแล้วจึงเคลียร์มันอุ้ยดอกใหญ่
แต่ดอกสมบูรณ์ค่ะ
มันเฮ็ดตาโลเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ไปสัวก็ได้เฮ็ดของหวานก็ได้เด้อพี่น้องเห็นเขาเจ้าเฮ็ดอยู่ไหมเนาะ ของหวานนี่
แม่น หาเบิ่งหาเบิ่ง หาไปนำกันพี่น้อง ว่ามันเคยออกมาแถวนี้ เนี่ยใต้ค้อนเอียง ขาวขาว อืม
อืม
เฮ็ดเอียง
ที่เบียร์ เอาดิ
นี่เด้
สองดอก สามดอก
นี่เหรอ นี่
นี่ ต้องหันดอกมาไง ไปล้างให้น้ำไหลเนาะ แต่กระตาหยอกหยอกล้างให้
เอามาเบิ่งกันนะ นี่ได้หลายเติบเลยพี่น้อง นี่ นี่ <laughs> เอายังหาไปอีก หาไปเรื่อยก็สิมัดไปเรื่อยนะ หาเบิ่ง แค่นี้ตัว ที่เขาว่าเคยเก็บเคยได้ บ่เห็นเลยบ่ อืมพอดีเลยเนาะดอกครับ อืมดอกหน่อยก็มีเนาะ อืมที่น้อยๆเพิ่น
มันเกิดไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วง ฝนตกแรงแห้งออกดี
อืม อยู่ใต้ ขาเจ้า
ใช่ เออ เฮ็ดอันนี้มันมาดินซุ่มเนาะ
แม่น
เฮ็ดตะโลน
ดอกนึง ไปใช้บ่ แถวทางหน้าล่ะ ดอกบักใหญ่
เฮ็ดปวกดอกเดียวที่เอาเฮ็ดปวกดอกเดียว
เอ้ย
อู้ดอกคูรูเลย
สองหมดตัวนี้นี่
เออ
บ่เห็นในดอกนี่ <laughs> โอ้ย
มันสีลายดอกมัน
อยู่ในใต้ใบตองเนาะ
แม่น ดอกง่ายเลย กันจ้ะ ยังแข็งอยู่จ้ะ สองดอก ดอกปักใหญ่เลย อุ้ย แฝดตัวนี้ แฝดใหญ่เลยพี่น้อง เอาพี่น้อง ต่างกระตากัน เอาเห็ดใส่ถุงไว้ เดี๋ยวก่อนทีหลังอัน ล้างเห็ดตะโลก่อน โอ้ยไล่เติบอยู่แต่ละเทออกเนาะคนน่ะ มันเดือดสีหลัง แกงแกงเลยไปหอนเฮียนเขาก็ ล้างอีก เขาล้างพอตาอันน้ำมันบ่อยนะ น้ำในไหลนี่ล้างง่าย ไปสัวแซ่บๆสัวสิปนก็แซ่บได้พี่น้อง เฮ็ดคือกันกับลาบเผานี่ล่ะ ต้มน้ำร้อนลวกซะก่อน ทางที่ดีนะพี่น้อง แต่ว่าให้กินดิบก็ได้ ตัวใดบ่ได้ปาดที่นั้นเป็นมันสิเป็นสิ เฮ็ดออกกัน
บ่แม่นสังคู่ บ่แม่นสาคู่เนาะ
อืม บ่แม่นอันทั้งคู่ ทั้งคู่ใหญ่ โอ้ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดก็สักคู่เนาะ ล้างพอจะหันนานค่ะ ก็ได้มันอัน ไปหอนเฮียนเขาก็ล้างอีกน้ำหนึ่งมันสองน้ำ
ล้างถึงถึง
อ่า เดี๋ยวที่เทออกก่อน ที่ล้างถุง เทให้พี่น้องเบิ่งก่อน
โอ้ยประเทศหมอทำหาบ ไหลลงน้ำหมดเลย
เฮ็ดกะได้แกงหนึงนี่ล่ะเฮ็ดอัน เฮ็ดดิน
โอ้ไหลลงน้ำบ่ได้นี่
โอ้โห ตัวบ่ได้ตัดขาก็มีตัวนี้
อืม
พี่น้องพี่น้อง โอ้เป็นสังคู่งามแฮง บ่ได้ตัดขาก็มี ตัดขาออกก่อนนะ ไปหอเหียนกันบ่ยาก งามบ่พี่น้อง
เรียกตัวนึงดำๆ
โอ้
ที่ตัดมัน
ค่ะอีดอกในหินบ่ค่อยมีดิน
จับไปสอง
อุ้ยเนาะใหม่เนาะ มันออกบ่ค่อยหลายปานใด แต่ว่ามันก็ออกมาเรื่อยๆออกมาโดนแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ามันออกบ่หลาย แต่สัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง พากันกลับบ้านแล้วเนาะบ้านเนาะ
แม่น
เฮ็ดก็ได้แกงอยู่พี่น้อง บ่ได้หลายบ่ค่อยมีเนาะ
แม่น
ก่อนเอาใส่กระตาก่อน เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะจ๊ะก็ได้ที่ที่ ที่เห็นกันนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเป็นเห็ดตาโลแน่นอนก็เป็นเห็ดแกงเห็ดดินเห็ด ก้อนนี่ล่ะเห็ดเหลืองงงนั่นบองนั่นดอกนั่นได้พี่น้อง เอาคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้าคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ